โอ้โหวันนี้เรามากันชุดใหญ่จริงๆ
อย่างนั้น
อลังการ
วันนี้เป็นแม่เขา
พระเอกก็ชุดใหญ่
เออ
นางเอกก็ชุดใหญ่
มาเริ่มเลยอ่ะ
คุ้มค่าราคาดูจริงๆวันนี้
อย่างนั้นอย่างนั้น นี่ชุดใหม่นะเนี่ย
นะครับ
เฉพาะวัดบันไดช้าง
โอ้สาธุ
ครับ
ครับผม
หัวแก้วทุกอย่างไม่มีซ้ำ เออ ชุดนานๆนาน
มาพร้อมกับเหล่าเสนานางสนมกำนันใด พร้อมทั้งข้าทาสบริวารมากมายณพระตำหนักศรีมีนคร
พระผู้ครองชาติสัญชัย นำพระไทย สถาน เฝ้ากังวล ถึงความฝัน ทำให้ใจ เรานั้น ว้าวุ่น จึงเรียกคุณนาง ให้มาชุมนุม
โอ้ขุนนาง
เราจะประชุม ตอนเช้า
มีเรื่องอะไร
จะเล่าเรื่อง ความฝันของเรา มันมีเขา เคยคุณ
หัวใจ สะดุด นางผุสดี เห็นพระเจ้าพี่ แปรผัน ฝันจะดีร้ายอย่างไรแล้วนั้น ทำให้ เมียนั้น คอยลุ้น ยิ่งกว่าจิงโจ้ ยิ่งกว่าจิงโจ้ที่ตามอีกนะเพคะ กระหม่อมฉันคอยลุ้นอยู่เนี่ย
ทหารใหม่ ผู้มาใจ มุ่ง รับใช้ พระเจ้ากรุง ชัย ไม่เคยจะง่ายง่าย องค์หญิงผุดดี เกื้อ
ตำแหน่งเจริญเรืองรุ่ง อยู่กับพระเจ้าชุมสมชัย ดาวของพี่ชีพรับใช้ มิให้ทรงชัย เขียวชุน
โอ้ยตกใจ
ที่ประหลาด มีบุรุษรา ร่างร้าย นำช่อพนา มาถวาย เข้ามาไม่ไกล หอมกลืน
จริงไหมคะ
จริงสิจ๊ะน้อง
นำช่อผกามาถวาย
แต่คนที่นำมาเนี่ย น่าจะเป็นองค์เทพอะไรอย่างนั้นกลับไม่ใช่แต่เป็นบุรุษร่างชั่วร้ายน่าเกลียดกลัวเสียยิ่งนะ
จริงไหมคะ ช่อผกานี่มันก็เน่าแล้วไหมคะ
นะ โอ้โหพระบุษดีนี่ก็
ทำไมนะเพคะ
ไม่เข็ดนะ
แหม เรื่องนี้เก็บยากเลย
ดอกหนึ่งตูมพุ่มบุษบงนะ อีกดอกก็ ลงเป็นบาน พระทรงแย้มสวย เกษมสัน เหมือนคนสำคัญนะ เคยคน พอพระรับได้ ก็ต้องสะดุ้ง ตื่นขึ้นมารุ่งอรุณ
แปลกมากนะผุสดี
เจ้าพี่
หืม
จะฝันต่ออีกสักหน่อยก็ไม่ได้
สิ่งที่พี่รับได้ก็สะดุ้งตื่นซะก่อนเชียว
แต่ว่าโบราณเขาว่าฝันร้ายจะกลายเป็นดีแต่ว่าฝันร้ายก็ไม่เชิงนะเพคะ
พระผุสดี ถ้าพระผุสดีแล้วก็พี่ ก็อาจจะรู้แล้วว่าฝันนี้จะเป็นเช่นไรคงจะมีแต่โหรหลวงของเราเท่านั้น
ขอเดชะฝ่าพระบาท องค์เจ้าองค์สังชัยพระยาค่ะพระองค์คงจะลืมไปแล้วสิค่ะว่าภายในเมืองของเราเองอ่ะยังมีโหราเป็นหมอที่ดูดวงได้แม่นยำนะพระยาค่ะ
โอ้
จริงด้วยสิ เห็นไหม พอแก่ตัวแล้วก็หลงหลงลืมลืม
นั่นน่ะสิเพราะฉะนั้นแล้ว เรา จะประทานราชรถของเราไปรับพ่อโหรหลวงมาไปเอาคันพิเศษเลยคันที่มีพญานาคอยู่ข้างๆ
ฮะ
จะต้องเห็นเลยเหรอไม่ใช่ค่ะพระองค์
ให้เกียรติพ่อพราหมณ์ซะหน่อย
ไม่หรอก
ถามว่าเป็นโหรหลวง
ไปเจอให้พราหมณ์มา
ตามให้ค่ะ
ฉากนี้ให้ท่านพบกับ ภาพยนตร์พรทวีรับบทเป็นประยุทธ์จันทร์โอชา
นั่นของสูงลงที่
อ่ะ
แล้วอย่าไปยุ่งไปเกี่ยวเลย
เอาในเรื่องแกไม่ได้เป็นนายกเหรอ
เออนั่นสูงไปเอาแค่ทักษิณก็พอ ใช่ ถวายบังคมพระเจ้าข้าทั้งสองพระองค์แล้วเมื่อกี้จะเอารถเข็นไปรับโหนเหรอ
ราชรถ
ราชรถเหรอ
ใช่
ไอ้ที่มีพญานาคเหรอ ไม่ต้องไปรับแล้วผมยังไม่ขับหรอก เอาไว้ให้พระก่อนเถอะ
แล้ว เรื่องผาตองน้ำเลย
ตายแล้ว
แม่เมื่อพูดถึงเครียดจังเลยเมื่อวานเนี้ยหน้ายังตึงอยู่เลย
ทำไมเหรอ
เมื่อเช้าตื่นมาลมกระโชกก็เหี่ยวหมด
เดี๋ยวพ่อโหรพ่อโหรจ้า
นะ ครับ
คิดถึงจังเลยไม่ได้เห็นหน้าซะตั้งนานโหนี่ความจริงหน้าหนาวก็เลยมานานแล้วยังอยู่อีกเหรอ
ยังอยู่ยังไม่ไปไหน เขาลือกันจริงไหมดวงแก้ว เขาว่าแต่ยนได้ก็ดวงแก้ว
อ้าวเดี๋ยวนายก แล้วสอนราม
สอนรามมันอ๋อ ลูกลูกของนวลรัก ดวงแก้วคงมาได้ก็ยนไปไว
ไหวไหม
ฮะ ไอ้ลูกหวานแล้วล้อเล่นแหมดวงแก้วเขาจะมาเอาผีไปเผา เออเขาไม่ได้พรเนี่ยเนี่ยพูดกันจริงๆนะลุงพี่
ทำไมอ่ะ
ทุกคนเลยเนี่ยดวงแก้วเนี่ยน่ารัก
ครับ
สวยถึงจะมีอายุก็สวยใครๆก็อยากได้เชื่อไหมแต่ผมยังไม่อยากได้อยู่คนเดียว
สวย เออ
เอาเรื่องจริง
ทำไมอ่ะ
นี่เคลียร์เลย
เชื่อ อ่ะ
เคลียร์เดี๋ยวนี้เลยเชียว
ทำไม
ทำไมก็ไหนชมว่าสวยชมว่าน่ารักฮะใครก็อยากได้แล้วทำไมไม่อยากได้เพราะอะไร
เออโถอยากไปก็ไม่ได้อยากไปก็เหี้ย
เออก็จริงของเขานะ
จริงไหมพี่
เออใช่ใช่
ผมพูดตรงไหม
เออ
แล้วพม่ามันว่าผมขึ้นนะ
เอ๊ะ
เหร
แม่ทำตรงนี้
ไปหากินนอกรอบอีกรอบไปแล้ว
ปลา
เออมีธุระอะไรจะใช้กระหม่อมฉันหรือพระเจ้าค่ะ
เออนะเมื่อคืนนี้ฝันร้ายหรือดีเราไม่ทราบได้ เมื่อหลับไปก็หลับฝันไปว่า มีบุรุษร่างร้ายนำช่อผกามาถวายเราเราก็แปลกใจว่าควรจะเป็นสิ่งดีแต่ทำไมเล่าคนที่พามาถึงเป็นบุรุษร้ายทำให้เรานี้ ยังข้องใจอยู่ในใจอยากจะให้เจ้าน่ะช่วยทำนายทายทักแก่เราสักหน่อยเถอะ
จะให้หม่อมฉันทำนายว่าพระองค์ฝันไปเมื่อคืนนี้
ใช่ อือฮึ
ว่ามีบุรุษชายนายหนึ่ง
ใช่
นำดอกบัวมาถวาย
ถูกต้องแล้ว
แต่ชายคนนั้นกำยำล่ำสัน
เป็นคนที่น่าเกลียดน่ากลัวมาก
อืม
เป็นที่น่าเกรงน่ากลัว
อืม
หม่อมฉันก็ทำจะทำนายในตำราของหม่อมฉัน
เอามา
เรื่องจากการสาบานมันจะแม่นไม่แม่นก็อยู่ในตำรา
ไม่ตำรา
แต่ผมว่า ผู้ชายเนี่ยถือดอกบัวมาถวายพระองค์สองดอก
ถูกต้องแล้ว
สองดอก
สองดอกผมว่างวดหน้ามันจะมีสองไหม
อ๋อนี่มาดูดวงไม่ได้มาตีหวย
เอานี่จะฟังหรือจะไปไหนกัน อ๋อ รับจอบกัน เอาพวกเราไม่มีจอบกันมั้งไง
เออ
หลวงพี่
ตอนนี้แม่กำลังแคะหูพรเทพอยู่นะ
รุ่นผมนั่นไม่มีแม่กับเขาแล้ว
ทำไมอ่ะ
เขามีแม่กันหลวงพี่ไม่ให้ผมมั่งล่ะ เทศได้เยอะแล้วเนี่ย
แม่ เออ
เดี๋ยวรอเวลาแป๊บนึง
นะฮะ ขอบพระคุณคุณพี่ พี่ได้ให้รางวัล
โอ้โหเนี่ยจะว่าแต่คนแก่ดวงแก้วก็ลุกไม่ขึ้นแล้ว
โอ้
ที่ไหนล่ะ
ต้องจูง
เราเนี่ย ไม่ใช่คนสามัญธรรมดา
อ๋อ
เราเป็นเจ้า
นี่ นี่ประกาศนินทาเจ้านายเหรอเนี่ย
ฉะนั้นเราต้อง เรียบร้อยไม่ใช่พวกข้าพวก
โอ้ไม่ลุกกระดกกระโดดโดอะไรแบบนั้นเป็นเจ้าเป็นนายต้องเรียบร้อย
ใช่
ไม่ใช่อย่างนั้นนะกูว่ามึงแก่ทั้งคู่
พูดจาน่าเกลียดหยาบคายที่สุด
เออ
จะมาพูดแก่ๆเกิดๆบนศาลานี้ไม่ได้นะ
ไม่ได้เลยเหรอ
อ่านหนังสือพิมพ์เจอตัวแก่นี่โดดข้ามเลย เราไม่แก่
พูดถึงคนแก่เนี่ยเดี๋ยวที่ว่านอกเรื่องนะดวงแก้วพรเทพ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรวันนี้
เนี่ยคนแก่ที่นี่ยังมีฟังเทศเยอะ ที่บ้านจังหวัดสิงห์ไม่เหลือสักคนหกสิบห้าเจ็ดสิบไม่อยู่เลย
ไปไหนกันล่ะ
โน่นเหมารถไปนครปฐมโน่นหมด
ไปทำไมนครปฐมไปขายของเหรอ
ก็มีโจรข่มขืนคนแก่ไปโน่นกันหมดเลย เรานั่งรถถ้าเผื่อมีรายได้กับเขาบ้างมั้ง ป่านนี้ยังไม่กลับเลย พระคำเอ่ยพระบัญชา จากยามสามตาพอจะเล็งเห็น เรือไม่ได้แจวแปลว่าเรือจอด
แม่น
คนตาบอดแปลว่ามองไม่เห็น
ไป
หมาตายอยู่ที่กลางวัดแน่มันวิ่งไปวัดกับหมาเป็น
ไปไงวะ
นุ่งผ้าตูดขาดลมพัดเย็นเย็นไปเดินเล่นตามชายทะเล
ท่าทางดี น่าเชื่อถือใช่ไหมคะ
แสดงว่าแมวรัก
เดี๋ยวหลวงพี่ดูหรือผมดู
ตอนนี้ว่าภาวนาอะไรอยู่
หมาที่กินพม่าเข้าสิง ขอเดชะ มันเป็นไปได้ยังไง เรามันเป็นไปได้ยังไง
อะไรนะ
ในตำราเขาบอกฉันว่าเจ็ดยังอยู่
การพนันขึ้นสมอง
ไม่ใช่การพนันนะเราต้องเสี่ยงกันไปเจ็บใจเหลือเกิน
ฮะ พูดไปพูดมาวนไปวนวกไปวนมา แล้วมาพูดได้ยังไงเจ็ดอยู่แล้วสี่มันไปไหนล่ะ
อ้าว
สี่มันก็อยู่ข้างบนนะสิ
โอ้ อ๋อเข้าเข้าต่อ
แหมผมเจ็บใจที่ออกเจ็ดศูนย์เนี่ย ไม่แทงอายุตัวเองจะได้เจ็ดสิบพอดีไปแทงนะโน่นอายุประธานาธิบดีฮ่องกงเหี้ยอะไรนู่น เก้าสิบกินได้เยอะเลยขอเดชะอาญามีพระเกล้ามองฉันดูในตำราและจับยามสาตาดูแล้ว ว่าพระองค์ฝันดีพระเจ้าค่ะ ฝันดีก็ฝันดีพระเจ้าค่ะ
เจ้าพี่ ฝันดีเลยเพคะคลายกังวล และไอ้ฝันดีของพ่อโหรเนี่ยมันจะได้กับอะไรพอจะรู้ไหม
รู้พระเจ้าค่ะมันจะได้กับที่ว่าของรักของหวงที่สุดของพระองค์ทั้งสองที่สูญหายไปจะได้กลับคืนมาเร็วๆนี้พระเจ้าค่ะ
อ๋อ
ของรักของหวง เอ๊ะเจ้าพี่เจ้าพี่ไปทำอะไรหายหรือเปล่าเพคะ
อืมพี่จะมีอะไร
ไอ้นั่นไม่ต้องไปถามมันหรอกมันไม่มีอะไรหายแล้วเพราะมันทำเหี้ยอะไรไม่เป็น
อุ้ยพ่อโหรไม่ทำลายส่งเดชไม่ได้ เอ๊
นึกให้ดี
ไอ้ไอ้ที่ว่ามันหายไปเนี่ยมันจะได้คืน
ได้คืนแน่นอนพระเจ้าค่ะ
นึกดีๆนึกดีๆ
ไม่กี่เวลาหรือไม่กี่นาทีไม่กี่ชั่วโมงจะได้ของ
ไปเร็ว
ที่คืน
เอ อ
จริงเหรอ
ให้มาขอทานเนี่ย
ผุสดี เจ้า ดูสิ มองที่แต่ไกล
ค่ะ
ใครกำลังทำร้ายเด็กมาดูสิ นี่ลูกพรามเขาตีมาอย่างนั้น
ขอเดชะพระเจ้าค่ะเก้าผมฉันจะขอออกไปดูเองพระเจ้าค่ะว่ามีอะไรเกิดขึ้นหน้าของพระองค์พระเจ้าค่ะ
ดูสิ
เข้าเข้าไปเด็กด้วย
นั่งพักแป๊บวะ
ขอเดชะ มีพราหมณ์เข้ากำลังตีเด็กมาอยู่หน้าของพระองค์พระเจ้าค่ะ
อุ๊ยตายแล้ว นี่เป็นพราหมณ์เฒ่า
ใช่แล้วพระเจ้าค่ะ
แล้วทำไมที่ได้ถูกนายทารุณกับเด็กขนาดนั้นล่ะเนี่ย
เด็กน่าสงสารมากพระเจ้าค่ะพระองค์
หม่อมฉันไปดูเองไหมคะหม่อมฉันจะไปต้อนรับเองไหมคะ
ไปดูสิ
ไปดูสิ
นั่งพักกันแป๊บนึง เออ
ไม่ไม่ใช่เสียงดัง
อ่าอ่าอ่า
เอาเข้ามาข้างในบอกคุณ
คุณรักโอ้ยโอ้ย แม่จ๋าใหญ่จ๋า ลูกตัวอะไรเนี่ยน่ากลัวจังเลย
มึงก็น่ากลัวว่ากูอีก
เอาเหรอ
มามานี่มาข้างในนี่มาข้างในนี่
มามา
แล้วแกไม่แล้วไปตีเด็กตีเล็กน่าสงสารดู
เห็นไหมให้ให้มาขอทานถ่ายถ่าย
เอาดีจัง
นี่
ถ่ายทำไม
พ่อพราหมณ์
เออมาดิ
ท่านก็ออกไปรับเขาที่จะเอาธงโบกเขาจะรู้เหรอ
เออมา
มา
มามา โอ้โห
ถ่ายรูปกันจังถ่ายรูปกันจังเนี่ยไอ้พวกเด็กๆก็ถ่ายเนี่ยไอ้แก่ไอ้ตายมันไม่ถ่ายมั้ง
ใครตายอะไร
ผมว่าผมไม่ได้ว่าใคร
กูไม่ตาย
เด็กๆเนี่ยอย่างแบงค์สอนรามเนี่ยเด็กๆเนี่ยถ่ายกันจังเนี่ยผมว่าผมเนี่ยไอ้พวกไอ้ตายมันไม่ถ่าย
ไม่ใจร้ายถ่ายเด็กๆไว้เถอะถ่ายเด็กๆไว้ถ่ายเด็กๆจะดีมันจะอยู่ถึงพวกเราเปล่า
ไปดู
เออกูไม่ตายแล้วกูจะอยู่เขาที่เองเรา
เอาลิเกอยุธยาเหรอ
ทำเรือไปทางอื่นเที่ยวเรือมาทิ้ง
เดี๋ยวเนี่ยเด็กแค่นี้ตัวแค่นี้
อ่า
ทำไมเนี่ยไปตีมันทำไมมันก็เจ็บมันก็ปวดเหมือนกัน
มันดื้อ
มันดื้อยังไง
ก็ไม่เชื่อฟังก็เลยต้องตี
พอเท้า
ฮะ
เด็กเล็กนะไปตีมันมันก็เจ็บเนี่ยแล้วเวลาตีผู้ใหญ่แล้วลองตีมึงมั่งที่เจ็บไหมเออเจ็บไหมเจ็บไหม
ไหน
เออเนี่ยเด็กสงสารมันมั่งไหม เออเวลาพ่อแม่ตีมันเล็กๆแล้วเจ็บไหมเออไอ้สาร
โดนตีโดนเส้นอะไร
โดนเส้นหมาเข้า มายังไงไปยังไงมาไงเนี่ยพาเด็กมายังไง
อ๋อเอามาขอทานมันดื้อก็เลยตีสั่งสอนเล็กๆน้อยๆข้าพเจ้าบ่าวมานายเขาตีการสั่งสอน
เด็กตัวเท่านี้พวกมึงนี่ไงกลุ่มขอทานเนี่ยที่รักเด็กเอาไปตัดแขนตัดขาขอทานเนี่ย เออ
เฮ้ย
และได้มั้งไหมแล้วขอเนี่ยเด็กได้ไหม
เด็กก็พอได้ดูดิดูดิ
เออ
เออ
บอกให้เด็กแบ่งให้กูมั่งเสีย
ปัญหาชาลีแบ่งไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น ขอเดชะมีจะเข้านะเออเอาเด็กไปขอทานแล้วมาตอนนี้มาถึงหน้าราชวังแล้ว
ที่เจ้าเด็กตามปรารถนาพระเจ้า
แล้วเด็กสองคนนะครับคล้ายกับพาหมอฉันเคยเห็นที่ไหนไม่รู้จำไม่ได้
พระเจ้าพี่ ไม่ได้เลยเพคะเด็กเล็กขนาดนั้นเล่นจะพูดกันที่มารังแกเด็กหม่อมฉันทนไม่ได้ต้องไปฟ้องพระบิดาเลยนะ
เข้ามา ไปพาตัวเข้ามาสิ
เข้ามาเข้ามา
พาเข้ามา
เข้ามาเล่นขา ไอ้หนูค่อยๆค่อยๆด้วยค่อยๆลุกค่อยๆลุกเออเองยังเล็กอยู่เองยังเล่นไปได้อีกนานพระครับจะเล่นได้สักกี่วัน
ตีอะไรกันหนาแก่แล้วเนี่ย
เอากระแก่แล้วเวลาตีเด็กมึงคิดบ้างไหมคิดบ้างไหม
ลูกกูบ้างอะ
เถียงเถียง
โอ้โหตีข้างหูเลย
นี่เถียงต้องตีปาก เออ ต้องตีปากไอ้เนี่ยปากไม่ดี
เออ เออปากไม่ดีอะไรทีนี้
เออว่าคนโน้นว่าคนนี้จังตัวเองนะไม่คิด
ไอ้สงสัยแค้นส่วนตัว เรื่องเรื่องภายในคณะมันนะไม่มีอะไร
ว่าคนอื่นเนี่ยว่าเขาจังเลยตัวเองเฮี้ยไม่พูด
อะไรนะเสีย
เฮียไม่พูด
อ๋อ
นั่งลง รู้ไหม
เออแล้วไปสะกิดเขาทำไมอ่ะ
เอาออกมาไป อย่าอยู่ในความสงบงานนี้ในเมืองนะไม่ใช่บ้านนอก
เออรู้ไหม
โอ้
รู้ไหมว่าของใคร
จิบหายจะเตะคิ้วหลุด
ใจไม่มีทารุณ เด็กเล็กขนาดนี้
ขอเดชะทรงพระได้โปรด
เราปรารถนาเพียงเจ้าหญิงเล็กท่านทำการนี้ไม่บังควรเลยเราอยากจะลงโทษท่านที่รักเป็นใครมาหาเราสิ
โอ้ ผู้ที่สภาหม่อมฉันล่วงเกินไปมากเอาไปให้เราหม่อมฉันด้วยหม่อมฉันไม่รู้ว่าหม่อมฉันหลงเข้ามาในเมืองและมาพบทั้งสองพระองค์ก็คือชาลีกันหาข้าข้าไปพาพระองค์
พูดสิ
โอ้
ผู้ชาย
เป็นเป็นเรื่องแล้วเป็นเรื่องแล้วไอ้ชูชก เงาหัวไม่มีแล้ว เจ็ดชั่วโคตรแน่
โอ้ โห โตไป พระลานของปู่ ยา ครับอย่างไรนั้น ใหญ่ เราจึงมากับทัพเทีย เออ นี่ใช่ โหรา
ยิงกลางกาย มาพบหน้า โอ้ ดูสิ ตัวใหญ่เลย
พระ ผมรอพระก็อยากหนีไปไหนล่ะ
แต่ก็ไม่เรียกเชียว ขอโทษที แกต้องมานี่แล้วดูสิ ตัวเด็ก
ดึงมาเลยดึงมาเลย
รู้ไหมว่า
ไปลักขโมยเด็กมา